ตอนนั้นผมแค่รู้สึกเคว้งคว้าง บางวันเราก็รู้สึกไร้ค่า เหมือนไม่มีใครเข้าใจเราเลย
เฮ้ยบอส ลองไหมวะเพื่อน มันช่วยคลายเครียดนะเว้ย
เขาบอกว่าแค่นี้เอง ไม่ติดหรอก ตอนนั้นผมเลือกผิด
บอสขอโทษ บอสจะไม่กลับไปทำอีกแล้ว
แต่ไม่กี่วัน ผมก็เกือบเสียทุกอย่าง
แม่เสียใจที่บอสตัดสินใจทำแบบนี้ แต่แม่ไม่เคยโกรธบอสเลยนะลูก
ไม่มีคำว่าสาย แค่เรายังฝันได้ ก็เริ่มต้นใหม่ได้นะลูก
มีคนบอกว่าความฝันยังเริ่มใหม่ได้ ผมเริ่มใหม่ กอดฝันของตัวเองไว้
โห งานแกแม่งโคตรเจ๋งเลยว่ะบอส นี่แกส่งประกวดปะเนี่ย
ส่งดิ เนี่ย ความฝันเราเลยนะเว้ย
วัยรุ่นอย่างเรา บางทีก็หลงทางได้ เคยมีคนยื่นบางอย่างให้ แล้วบอกว่าไม่เป็นไรหรอก แต่มันไม่เคยเล็กน้อยเลย ยาบ้า พรากเวลา ความฝัน และคนที่เรารัก แต่ถ้าเรายังหายใจ เรายังเลือกได้ กอดฝันของเราไว้ แล้วลุกขึ้นอีกครั้ง